สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สอง รัฐพาลมาสกับเซบียา ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป รัฐพาลมาสกับเซบียา ศึกลาลิกาสเปน แข่งขันกันตอนหนึ่งทุ่มตรง อี พี หนึ่ง ห้าโมงครึ่ง อี พี สอง หนึ่งทุ่มตรง ยังอยู่ในกลุ่ม อี พี ทีเด็ดนอนไว ไม่ใช่นอนไวเพราะโดนนะ นอนไวเพราะว่าเตะเร็ว นะ ฟังดูมันแปลกๆใช่ไหม ทีเด็ดนอนไว สนนราคาให้เซบีย่าต่อเสมอ จริงๆเดิมทีมาราคาลบสิบนะ แต่ก็เห็นแล้วบางเจ้าก็มีลบสิบบางเจ้าก็มี เอ่อ เสมอเซบีย่าก็เลยเลือกเสมอเซบีย่ามาเลยแล้วกันนะ จบเรื่องจบราวกันไป เอ่อ เอาราคาที่ปรับปรับแรงสุดเลยว่างั้นเถอะ รัฐปามัสกับเซบีย่า ก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี้น่าจะเป็นการสู้กันของทีมใน ในในในครึ่งครึ่งของตารางนะ แต่เดี๋ยวอันดับและคะแนนมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดูผลงานของทั้งคู่ก่อนมาเจอเจอกันเกมนี้ ไปดูการลงทุนการทำกำไร ไปดู เอ่อ การเจอกันของทั้งสองทีม เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ตัวพูตัวแฮนดิแคปเหมือนเดิมอันนี้พลาดไม่ได้ นะครับว่าเจ้าเรื่องอยู่ในทิศทางใด นะเป็นข้อมูลพื้นฐานรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม ทุกอย่างเพื่อช่วยการตัดสินใจ แต่สุดท้ายถ้าชอบเหมือนวันโอเคก็จัดไปครับ นะแต่ถ้าไม่ชอบจะสวนหรือจะผ่านก็แล้วแต่เพื่อนๆนะมันเป็นข้อมูลพื้นฐานแต่ว่าคู่นี้แข่งเร็วนะ ก็น่าจะฟังกันทันแหละ อย่างที่บอกก็อัพคลิปเร็ว อัพคลิปค่อนข้างเร็วแล้วก็เป็นวันหยุด นะก็น่าจะมีเวลากันอยู่ นะถ้าไม่สาดน้ำเพลินเกินไปนะ เราไปเริ่มต้นดูกันที่ ตารางลีก ตารางลีกเราจะเห็น เอ่อรัฐปามัสกับเซบีย่า อยู่ใน ครึ่งตารางล่างอย่างที่บอก รัฐปามัสอยู่อันดับที่สิบสอง มีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนน ถือว่าเป็นคะแนนที่ลอยตัวมากๆอยู่กลางตารางจริงแล้วประมาณนี้ถือว่าเป็นทีมกลางตารางนะ แต่ว่าไปแล้วอ่ะเพราะว่าสามเจ็ด สามแปด สามเก้านี่คือกลุ่มกลางตารางล้วนๆเลย เกตาเฟ่ บียาร์เรอัล โอซาซูน่าเนี่ยสามทีมเนี่ยสี่ทีมเนี่ย สลับกันขึ้นสลับกันลงเนี่ย นะทีมไหนสะดุดก็ลงมาทีมไหนเก็บชนะได้ก็ขึ้นไป เพราะคะแนนสามเจ็ด สามแปด สามเก้ามาไล่แค่สองคะแนนเองระยะห่างสองคะแนนเอง เป็นกลุ่มกลางตารางก็แล้วกันลาสปามัสนะชัดกว่าชัดกว่า ส่วนเซบีย่าแม้จะอันดับใกล้กับลาสปามัสเลยอันดับที่สิบสี่ ลาสปามัสสิบสองเซบีย่าสิบสี่แต่เซบีย่ามีแค่ สามสิบเอ็ดคะแนน ถือว่าตามลาสปามัสไกลมากนะหกคะแนนเพราะนั้น เซบีย่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้กลุ่มโซนท้ายจริงๆก็ไล่ตั้งแต่อาราเบสเซบีย่ามาโยกาเนี่ยพวกสามสอง สามเอ็ด สามสิบ แล้วก็ไล่เรียงกันลงไปก็มีเซบีย่ามิโก้คานิสยี่แปด ยี่ห้านะ ส่วนสองทีมท้ายนั่นก็ไม่น่าจะรอดกานาดากับอเมริกา นะครับและนี่คือรัฐปามาสกับเซบีย่า อันดับที่สิบสองเจอกันอันดับที่สิบสี่ ผลงานห้าเกมหลังสุดของรัฐปามาส ปรากฏว่าไม่ชนะเลยเก็บชนะไม่ได้เลย ก็ถามว่าแปลกใจไหมไม่แปลกใจ ก็ทีมมันอยู่กลางตารางอ่ะ มันขยับขึ้นขยับลงก็อยู่ประมาณนั้นแหละ แรงจูงใจในการเล่นก็ถือว่า ไม่น่าจะต้องเครียดแล้วแหละผมว่าลาสปามัสมันอยู่ในจุดที่ วางแผนไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วทีมวางแผนไว้อยู่แล้ว ว่าของแค่ไม่ต้องไปดิ้นรนในการตกชั้น เรียกว่าประสบความสำเร็จกับฤดูกาลนี้แล้ว และพวกเขาทำได้ นะแน่นอน รีแลกซ์สุดๆสำหรับทีมลาสปามัสแพ้ก็ไม่สะเทือนมองตรง เสมอก็ไม่เป็นไร เพราะมันอยู่วนๆอยู่กลางตาราง การที่ทีมระดับนี้อยู่กลางตารางได้นี่ ถือว่าประสบความสำเร็จนะพวกเขาไม่ใช่ทีมใหญ่นักเตะไม่ได้โด่งไม่ได้ดังอะไร และจากผลงานเสมอสองแพ้สามแน่นอนครับการลงทุนมันก็ยากอยู่ที่จะมีกำไร แต่ก็ไม่ได้ขาดทุนยับนะกำไรสองเกมขาดทุนสองเกมครึ่ง หักลบกบหนี้แล้วก็ ขาดทุนนิดหน่อยแต่ก็ขาดทุนแหละ ขาดทุนนิดหน่อยแต่ขาดทุน ผลงาน ผลงานไม่ดีใช้คำว่าผลงานไม่ดีแล้วกัน การลงทุนก็ขาดทุน ส่วนเซบีย่า ยังอยู่ในสถานะไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้โอกาสตกชั้น จะยากอยู่แต่ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ใช่ชัวร์ขนาดนั้น ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะสำหรับเซบีย่า นะไม่ได้ถึงการคิริวคิเล นะสองเกมที่แพ้เกมหนึ่งแพ้เรอัลมาดริดอีกเกมหนึ่งแพ้เซลตาบิโก้ และจากผลงานชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองการลงทุนมีกำไร กำไรสามเกมขาดทุนเกมครึ่ง หากล้มกบหนี้แล้วยืนแดนบวก เค เอฟ ซี ได้ ข้าวกล่องได้ ข้าวแกงได้ สบายๆ ชิวๆ และที่ชอบสุดเลยคือห้าเกมหลังสุดที่เจอเจอกัน เซบีย่าเอาชนะลาสพัลมัสได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเหย้าหรือเยือน อันนี้ชอบใจ เพราะว่าเมื่อดูผลงาน ห้าเกมหลังสุดเซบีย่าดูดีกว่า การลงทุนเซบีย่าดูดีกว่า การเจอเจอกันเซบีย่าก็ดูดีกว่า เป็นรองแค่เรื่องเดียวครับ คืออันดับและคะแนนในตาราง และนี่คือข้อมูลพื้นฐานของลาสพัลมัสกับเซบีย่า เพื่อนๆว่าไง แอบเทใจให้กับทีมไหนแล้วหรือยัง สำหรับบอลโอเค บอกเลยว่าแอบเทใจให้กับเซบีย่าไปแล้ว ส่องพูลดูแฮนดิแคปกันหน่อย ตัวพูลตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ลาสพัลมัสกับเซบีย่า ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายผ่านราคาพูล เป็นการปรับราคาลักษณะเสียงข้างมาก สี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่ง ปรับเพิ่มขึ้นในช่องลาสพัลมัส สี่ต่อหนึ่ง ปรับเพิ่มขึ้นในช่องเสมอ สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องเซบีย่า เจ้าเชื่อใจเซบีย่า แฮนดิแคปในราคามีแค่น้ำ ตอนนี้ก็เลยปรับให้เป็นเสมอเซบีย่า ปรากฏว่า สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านลาสพัลมัส ทีมกลางตาราง กลุ่มกลางตาราง กลุ่มกลางตาราง และ สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องเซบีย่า ทีมเยือน เพราะนั้นพูลนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับเซบีย่าอย่างชัดเจน ยืนแบบมั่นใจว่าเซบีย่าจะชนะด้วยนะ ไม่ได้ยืนแบบมีกลัวห่วงเหลี่ยมเสมออะไรไม่มีเลยนะครับ ไม่มี เพราะเสมอก็เสียงข้างมากเชื่อว่าไม่เสมอกัน มองว่าเซบีย่ามา ว่าถ้าเกิดเซบีย่าจะมาก็ต้องชนะแฮนดิแคปราคาเสมอแน่นอน มันต้องมีหนึ่งประตูอ่ะใช่ไหม เพราะนั้นพูลนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับเซบีย่า เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานที่ไล่เรียงแล้วแอบเทใจให้เซบีย่าตั้งแต่ต้น อยู่กับเซบีย่า เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สองใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับ นะ เป็นอีกตัวหนึ่งครับ ทีเด็ดเซบีย่า ทีเด็ดนอนไว มันแข่งขันกันเร็วนะฮะ อยู่เซบีย่าครับ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ